ข้อ 2 บอกว่า ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก แสดงว่าเขาเรียงมาให้แล้วคำนี้นะ เรียงลำดับจากน้อยไปมาก แสดงว่าเขาเรียงมาให้แล้ว บนกระดานนี้ 10 น้อยสุด 120 เยอะสุด งั้นพี่ขออนุญาตก๊อปเข้ามาแล้วกันนะ อันนี้คือเรียงแล้วนะ โจทย์กำหนดมาแล้วนะ อันนี้คือเรียงจากน้อยไปมากแล้วนะ เรียงมาแล้วนะ เรียงจากน้อยไปมากเรียบร้อยแล้วนะ เพราะโจทย์กำหนดมาแล้ว และถัดไปเขาบอกอีกว่า ฐานนิยม ยึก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 มัธยฐานเราก็อย่างนี้ มัธยฐานของข้อมูลชุดนี้เป็น 30 และ 40 มีคำว่าตามลำดับ ตามลำดับก็หมายความว่าไอ้ฐานนิยมมึงต้องเป็น 30 มัธยฐานมึงต้องเป็น 40 และฐานนิยมอ่ะเราจะย่อด้วย MO ใช่ไหม MO คือ 30 พี่เขียนเก็บไว้ตรงนี้นะ แล้วก็มัธยฐานคือ ME ที่เป็น 40 เอาเท่านี้ก่อน ถ้าน้องดูบนกระดานอ่ะ น้องจะต้องไปหา A กับ B มาก่อน เพราะว่ามันติดตัวแปรอยู่ ทันไหมจะต้องไปหา A กับ B มาก่อน ทีนี้ หายังไงวะพี่ ก็หาจากข้อมูลค่ากลางที่เขากำหนดมาให้ อันแรก เขากำหนดว่าฐานนิยมเป็น 30 คนที่ซ้ำกันเยอะสุดเป็น 30 น้อง ถ้าน้องดูบนกระดานแบบยังไม่มอง A กับ B นะ ตอนเนี้ย คนที่ซ้ำกันเยอะสุดฐานนิยมอ่ะ พี่ว่ามันมี2ค่าว่ะ เนี่ย พี่ว่ามันมี2ค่าว่ะ มี 30 กับ 60 ถูกไหม แต่ในความเป็นจริงแล้วที่ถูกต้องอ่ะ มี 30 แค่ค่าเดียว แสดงว่าถ้ามันจะมี 30 แค่ค่าเดียวอ่ะ มันต้องมีคนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็น 30 เพื่อที่ 30 จะได้มี 3 ตัว มันจะได้ซ้ำกันเยอะสุด ทันไหม และพี่มองว่าคนที่ทำหน้าที่เป็น 30 คงหนีใครไม่พ้น มันต้องเป็น A แน่ๆ เพราะข้อมูลแม่งเรียงมาหมดแล้ว เรียงจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้น A มึงจะต้องเป็น 30 ทันไหม ทันไหม A มึงจะต้องเป็น 30 เพื่อทำให้คำพูดที่โจทย์บอกว่าฐานนิยมเป็น 30 มันเป็นจริง มันถูกต้อง ถูกไหมไอ้บนกระดานเนี่ยฐานนิยมเป็น 30 แล้ว เพราะ 30 ซ้ำกัน 3 ตัวมันซ้ำกันเยอะสุด ทันพี่ไหม ทีนี้พี่มาเรียงข้อมูลใหม่ พี่วานน้องนิดนึงดิ วานน้องนับจำนวนข้อมูลให้พี่หน่อย ว่าบนกระดานเนี่ยข้อมูลที่เขาให้มีกี่ตัว พี่เขียนก่อนนะ มี 10 20 30 30 A คือ 30 ตามด้วย B ตามด้วย 60 ตามด้วย 60 ตามด้วย 90 ตามด้วย 120 ถ้าพี่นับไม่ผิด 10 ตัว N เป็น 10 ถ้าพี่นับผิดบอกกันนะ N เป็น 10 B หายังไงอะพี่ เราจะต้องอัญเชิญ ME มา เพราะเมื่อกี้เราล่อ MO ไปแล้ว ถัดไปตามมึงแล้ว ME พี่ครับ คือข้อมูลชุดเนี้ย มันก็เรียงแล้วนะพี่ จากน้อยไปมาก แต่ปัญหาของผมคือ ใครคือตัวตรงกลางวะพี่ เมื่อกี้นี้แม่งมี5ตัว ผมยังพอบอกได้ว่าใครคือตัวตรงกลาง มันดูไม่ยาก แต่ทีนี้มันมี10ตัว มันมองไม่ออกว่าใครคือตัวตรงกลาง ในกรณีที่ไม่มีตัวตรงกลาง ME เราจะใช้2ตัวตรงกลางบวกกันและหาร2เพื่อให้ไม่เกิดการน้อยใจไงอย่างบนกระดานเนี่ย มันไม่มีใครเป็นตัวตรงกลาง ถ้าไม่มีใครเป็นตัวตรงกลางนะ ME เราจะเอา2ตัว 2ตัวนี้ 2ตัวตรงกลาง ทำไมพี่รู้ว่า2คนนี้เป็น2คนตรงกลาง เพราะมันแบ่งไอ้ซ้าย4ตัว ไอ้ขวา4ตัวไง ทันไหม ซ้าย4กับ4มึงคือ2คนตรงกลาง ถ้าไม่มีตัวตรงกลาง ME เราจะใช้2คนตรงกลางบวกกันแล้วหาร2ทันพี่ไหม และในข้อนี้ ME เขาบอกว่าได้40เราก็เลยใช้2คนตรงกลางที่เป็น30กับ B บวกกันแล้วหาร2และเท่ากับ40และเราก็เอา2ไปคูณ40 80ใช่ไหมเพื่อหาค่า B ออกมา น้องก็จะได้ว่า30บวก B เท่ากับ80เอา30ไปลบ80ตอบสวยๆ B 50ใครรู้เรื่องพิมพ์เลข5พี่ว่าจบแล้วนะข้อนี้ เก่งมาก10ตัวขอบคุณครับ10ตัวขอบคุณครับ เฮ้ยพี่ว่าจบแล้วนะข้อนี้ ทำไมถึงจบแล้วพี่ เพราะถ้าน้องเลื่อนไปดูเนี่ย สุดท้ายอ่ะเขามีข้อมูลชุดใหม่ นี่คือข้อมูลชุดใหม่ และไอ้ข้อมูลชุดใหม่ที่เขาต้องการหาเนี่ย มันต้องเอา A เอา B ไปแทนด้วย ซึ่ง A ถ้าจำไม่ผิดเลื่อนดูดีกว่า เดี๋ยวจำผิด 30 และ B เมื่อกี้นี้คือ 50ขอแคปหน่อยได้ครับได้ครับ และสิ่งที่โจทย์ถามบนกระดานคือถามค่าเฉลี่ยเลขคณิต ถามไอ้ x bar ของข้อมูลชุดใหม่เนี่ย ถามไอ้ x bar ของข้อมูลชุดใหม่เนี่ย ว่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องก็ไปเล่นสูตรเลย สูตรคือใครนะ ซิกมา x ส่วน n ใช่ไหม ใช่ไหม พี่เล่นเลยนะ พี่เล่นเลยนะ เพราะฉะนั้น x bar สูตรก็จะเป็นซิกมา x แล้วก็ส่วน n แต่ก่อนที่พี่จะแทนสูตรอ่ะพี่ว่าพี่ควรจะรวมร่าง30กับ5รวมร่าง a กับ5 b กับ6ก่อนได้ไหมตัวแรกพี่เขียนอย่างงี้นะ11 22 3 3 34 a คือ30บวก5ชื่อว่า35 b คือ50บวก6ชื่อว่า56ตามด้วย6 7 6 8 9 9 1 3 0และ n เป็น10เดี๋ยวพี่นับแป๊บหนึ่งนะเผื่อพี่ ตกหล่นตรงไหน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10ตัว ซิกมา x เราเรียนมาอยู่แล้ว มีน้องตอบมาแล้วเก่งมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ซิกมา x เราเรียนมาอยู่แล้วจากข้อที่1มันคือการเอาข้อมูลแต่ละตัวข้อมูลทุกตัว มาบวกกัน ถ้าเป็นพี่ที่จะชอบจับคู่ให้หลักหน่วยมันเป็นศูนย์เช่น11กับ99แต่ถ้าน้องไม่ถนัดแบบพี่บวกเรียงก็ได้แต่อย่าใช้เครื่องคิดเลขนะอย่าใช้เครื่องเลขเดี๋ยวตอนสอบเราจะ คิดผิดผิดถูกถูกช้าก็ไม่เป็นไรอย่างพี่ก็ค่อยๆคิดนะเดี๋ยวดูพี่คิดพี่ก็ค่อยๆคิด99บวก11 0ทด1ใช่ไหมอันนี้เป็น0ทด1อันนี้ได้9บวก1เป็น10บวก1เป็น11นี่110ตัวแรกมาแล้ว110ทีนี้มันเตรียมตัวไปบวกกับพี่เอาคู่นี้ต่อพี่เห็นเลข2กับ68ก็คือ22กับ68 22กับ68ใครได้เท่าไหร่จิ้มมาบอกเลยนะ90เนี่ยพี่ก็ค่อยๆคิดไปแบบเนี้ย90แล้ว33พี่ว่าเขาต้องคู่กับ67เพราะว่าหลักหน่วยมันเป็น0พอดี33กับ67น่าจะเป็น100พอดี น้องก็จิ้มเลยเป็น100และ34กับ56ทดแป๊บนะ34กับ56รวมร่างกันตอบ90ทันไหม และที่เหลือมีอีก2คนคือ35กับ130น้องก็จิ้มเลย35กับ130และสุดท้ายที่สุดหารด้วย10โอ้เสียงหายไปแป๊บนึงเหรอ โอเคโอเคไม่ทันตรงไหนพิมพ์บอกพี่เลยนะ ไม่ทันคือเหมือนไอ้ก่อนหน้านี้พี่เป็นการบวกเลขแบบจับคู่ใช่ไหมแบบจับคู่ให้หลักหน่วยมันเป็นศูนย์อะเนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยคู่เนี้ยที่พี่โยงเนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยคู่เนี้ย3 3 6 7แล้วก็3 4เนี่ยเป็นการจับคู่ ให้หลักหน่วยมันเป็นศูนย์ทันไหมทันไหมทันไหมถ้าเสียงหายอะไรบอกได้เลยนะ แล้วทีนี้ไม่มีทางเลือกที่ต้องบวกเรียง110 90 ซัดเลย200 200ครับพี่ แล้วซัดต่อไป100กลายเป็น300พี่ และทีนี้เอา300ไปล่อต่อ90ไปบวกต่อ90เป็น390และเอา390ไปบวกกับ35 390ไปบวก35 0บวก5ได้5 9กับ3เป็น2ทด1เป็น425และสุดท้ายเราก็เอาไอ้425เนี่ยไปบวก130 425บวก130 555ไม่หัวเราะเลยใช่ไหม555เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้น้องจะได้เป็น555แล้วหารด้วย10พูดง่ายๆเลื่อนจุดไปอันหนึ่งจะตอบ 55.5 นั่นเองสุดท้ายใครรู้เรื่องทั้งหมดพิมพ์ตอง5